เอ้าสิบสี่พี่ทั้งพี่ก็มีตัวนี้ อุ้ย แสดงว่าผมว่าเขาจับผมมาห่มนี่แท้ อุ้ย อุ้ย นี่ครับ พี่อีกดอกหนึง เห็นออกครับ
ถนนเข้าบ้าน
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ด ปาด
ครั บ
จุ่มใหญ่คักแท้
เป็นก่อเป็นเงาเลยครับผม
นี่ครับผมพี่ถ้าพี่กับแม่ ดอกกำลังแข็งแสบนะจ๊ะแม่ครับ
สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาปอกสมอทึ่งตอนเห็ดก่อแดงครับผมมื้อนี้
สลับไปสลับมาอีกแล้วครับผม
แม่นครับผม ไปหมองละมือครับผม
ครับ
ขันมาว่าท่านนี่ก็สิได้ครับยานเห็ดเน่าถิ่มครับผม
เขาไปหม่องละมือสองมือได้บ่
แม่นครับผม
ครับผมไปต่อเห็ดตะไคร้สองมือครับ
ดอยเห็ดก่อแดงมือหนึงหรือบอกกับสองมือครับผม
แม่นครับผม
แล้วแต่คันเห็ดออกหลายก็อยู่ต่อสองมือครับ
ครับ
ไปครับผมมื้อนี้สมัยภาพพี่น้องปีนดอยคือเก่าครับผมแต่ดอยบ่สูงต่อทางลำพูนปานใดครับ
เศร้างามๆง่ายๆคือเก่าหรอบ่าว
แม่นครับผม
ครับ
ขึ้นมาทางน้ำทางหันบ่ค่อยเห็นเนาะบ่าวเนาะแต่ว่าสิขึ้นไปทางเทิงครับไปทางในเหมือนกับผมคิดว่าสิออกหลายอยู่ครับผม
ครับผม ไปลองไปลุ้นมันกับสองบ่าวสิมาส่ำใดครับผม
แม่นครับผมไปครับ
ดอกแรกแห้งมันครับผม
กำลังงะครับ เห็นป่ะข้างต้นเลย ข้างต้นยังต้นตะเบง นะครับ
โอ
อื้ ม
ย
อีพ่ออีแม่ดอกเห็ด ปาด
ครั บ
จุ่มใหญ่คักแท้
ใหญ่ครับ
เนี่ย
โอ้ย
นี่ครับ
เป็นก่อเป็นเงาเลยครับผม
นี่ครับผมพี่ถ้าพี่กับแม่ ดอกกำลังแข็งแสบนะจ๊ะแม่ครับ ทางพี่ก็มีบ้าง
ไป ขางพ่นดอกนึง โอ้ อะไรอยู่ขางพ่นดอกใหญ่ๆเนาะ
ปีนี้หมอนี่ก็น่าจะเก็บ พี่รออย่ามาหองยังเขาเว้นมัน โอ้ยบ่ได้บ่เลยครับ ลองมาเบิ่งเรียบร้อยเด้อครับผมจังเก็บเนาะ
แม่นครับ
พี่เดี๋ยวบ้างพี่พี่
ดอกนี้ออกมา
เมียนห้องนี้ก็ต้องเห็นออกครับ
ถนนเข้าบ้าน มาหาหลายเนาะ
เมียนโอ้ยหมูอันมากจนว่าสองขั้นรถเป็นได้เบา
ครับผม
ตั้งจนเถิดอยู่ มีหลายดอกอยู่เปล่า ขึ้นกระแมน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 
แม่น ไม่ได้เพิ่มได้หลายเลย
นี่ เป็นดอกนึง เดี๋ยวเก็บดอกที่เห็นก่อนครับ จังสิเริ่มหาไหมเนาะ
เห็นครับ พอได้
ดอกนึง
ครับครับ
ไม่อ๋อพี่เลย
อันนี้
แม่งกินขาครับ
ไม่ใช่
ผิดน้องกระตาสีดำ อ่ะตัวนั้นก็ต้องพ่นดินขึ้นมาเลย มันต้องเห็นออกเนาะ
แม่นครับ ตัวไหนก็เน่า
อืม <laughs> สั่นแห้งเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย ใบไม้ก็ติดติดติดแล้วก็ออกยากเนาะ
แม่นครับ ได้
อืม มันเนี่ยมันเอาถึง
แม่น ครับเรียงแถวเลย
อย่าเสาแห้งเบา ถ่วงตากันแล้วเนาะ
แม่นครับ
ต่างคนต่างซอกกับผมเมื่อยครับ พี่เบ้า
จุ่มครับ
โอ้ยจูบใหญ่ตอนนี้
เห็นห่างๆเนาะบ่าวมัน
เมียนมันนี่ห้างครับ นี่จูบนึง ขนาดจูบมันยังหนาแตกเนาะ
แม่นครับ
มันออกห้างครับผมละดอกแล้วผมก็บ่เห็นเลยเนาะ
แม่นครับผม หลายดอกอยู่ครับผม
แม่นว่าเห็นดอกเดียวเนาะ ต่างมุมมองก็บ่เห็นนี่นี่
แม่นครับ นี่ดิ
ผิดหรือเปล่า
อันนี้ นะว่าเดี๋ยวจะบอกกับตาลงมา
บอกกับตามันคือเห็นหลายจุด นี่ครับ พี่อีกดอกหนึง นี่บุรุษน้ำบ่ต้องกับตาไปนำเด้อ จังเห็นหลาย แล้ว บ่ต้องเอากระตามา
ใต้ครับ มาบ่ อีกจุดนึงเอาไปครับ
ดอกบานตัว
ป๊าดดอกมันใหญ่นี่
อืม โอ้ย ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับนี่
อุ
อุ้ย
้ย
ดอกนี้
เห็นดิ
ไหน
เนี่ย
อ่าน้ำหยาปุ่มเปล่า ไปเปล่า
เห็นปะ
อืม จุดใหญ่ๆนะครับ
งามนะ
มาต้นบอกบ่ถ่องเด้อครับมื้อนี้
เนี่ย
ไปแก้ว อุ้ยจุ่มใหญ่เลยครับ อุ้ยผมนี่มามื้อนี้เห็นสิบกว่าดอกครับผม มาพี่บ่าวนำกันมาพี่
ครับพี่ครับพี่
พี่พี่พี่เหยียบเฮ็ดก่อย
ไหน ก็ดอก
อุ้ยสิบกว่าสิบสองสิบสามหมดละ
มันออกง่ายสิ
เอ้าสิบสี่พี่ถ้าพี่ก็มีตัวนี้ อุ้ย แสดงว่าเขาจับบ่มาห่มนี่แท้
มาพี่เปล่า
ขึ้นไป นับไปน้ำสองบาทเด้อครับผมห่มนี่
แม่นครับ ไม่ใช่ โอ้ยจุ่มจุ่มจุ่ม
ครับพูดพูดพูดมันเบิดเลย เนี่ยคือว่าคักแถวนี้ห้องนี้ มัวหันบอกกับสองบอกกับบ่าวผู้มันอยู่ว่า ชอบไปกินแต่เห็ดตะไคร้เนาะเห็ดกอบอกว่าซั่น ก็ได้ละอาญะอยู่ทางในพี่
บ่ได้
บ่ได้ ถูกปะ ให้เบิดอยู่ อุ้ยบ่แม่นสิเศร้าแล้วบ่
เกินเหรอเด้อบ่ นับใส่สองบาทเบิ่งครับผมจักดอกผม
ห่มเดียวจนเต็มตาหน่อยครับผม
แม่นครับ ผมที่สองเบาได้ประจำ
อืม
เริ่มออกแล้วครับผม
กำลังมาเนาะ นี่ดอกนึง มาจ่อยมือมือบ่เห็นครับผม บ่ได้ กี่ดอกนึงบ้า ตะกี้ก็บ่เห็นเนาะอุ้ยสองดอก มีว่าเห็นสี่ดอกครับ สุดก่อนจะได้ตูหุ้มสองตูไม่ใหญ่เนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวว่า
ครับสรุปยอดได้ยอดหมานกับสองบ่าวครับผม
เห็ดกอแดงแกงหวานครับผม
วันนี้ก็ได้สองตางามๆครับผม
แม่นครับผม เห็ดออกบ่หลายครับมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าทางในพูนบ่ได้ไปเนาะ
ถ้าบ่หลายก็ถือว่าได้สองกระตาอยู่ครับผม
แม่นครับผม
ครับกระมานอยู่ครับผม
แม่น
อลังการอยู่
ที่ครับจุ่ม
ครับ
จุ่มมีแต่จุ่มงามๆใหญ่ๆครับผม
ฝนกระตกมาคักโพดเนาะ
แม่น
เห็ดก็บ่ค่อยอยากออกครับผม
แต่ก็เอาอยู่นะบ่าวเนาะ
ครับ
แต่เห็นยังบ่ทันได้ออกหลายครับผม
แต่ว่ามันก็เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ที่เขามาเอาหลายหลายเนาะ
อุ้ยได้หอบได้หอบผู้เดียว
ครับ
แต่ว่าหมู่ว่านเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ได้หาบลงไปเด้
ครับ
เห็นเอื่อยว่าอยู่
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่เขามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
สองบ่าวก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สองบ่าวนำเด้อครับผม
แม่นครับสองบ่าวก็ได้เข้าป่าขึ้นดอยหาเก็บเห็ดงามๆแกงแซ่บๆแกงหวานๆมาพี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผม
ครับผม
นี่นะครับเห็ดกอแดงบ่เฟือนนะครับรสรสชาติหวานครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ห่างแต่หน่อยห่างแต่นานเด้อครับผม
ครับไป
ไปครับมา
จะพอกันมือไหมครับผม
มันนี่มานครับครับผม
ครับ